ด้อมใจฟูทำงานเลยเห็นไหมฮะคุณบิ๊กเสียงมาเลย
ใช่แล้วครับ เพราะว่าฟีเจอร์เรายังไม่หมด เราต้องมีตัวช่วยขอเชิญด้อมใจฟูขึ้นมาสักนิดนึงดีไหมครับ
นี่ล่ะ ฟีเจอร์ต่อไปเรียกว่าน่าสนใจแล้วนะครับ ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราสองคนนี้ไม่ธรรมดาฮะเรียกเสียงกรี๊ดได้ดังมากๆเลย พี่จองและคัลแลน ด้อมใจฟูส่งเสียงดังๆครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ ต้องใช้ว่าสวัสดีอีกครั้งเพราะเมื่อช่วงบ่ายเราเจอกันมาแล้วโอ้กิจกรรมวันนี้สนุกมากฮะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้สนุกมากๆครับ
ใช่ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่จองและคัลแลนได้ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการเลยครับ
สวัสดีครับคอลเลนครับ
สวัสดีครับจองครับ
รู้ว่าอยากกรี๊ดกรี๊ดมาครับ เห็นไหมล่ะแฟนคลับ support ตลอดให้กับทั้งสองท่านนี้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราได้ติดตามเขาต้องบอกว่าคุณคัลแลนเดี๋ยวพูดถึงคุณคัลแลนก่อนนะคะว่าเขาเป็นคนชอบทานเนาะ
ใช่ผมติดตามดูวิดีโอเขาอยู่ อย่างล่าสุดเขาเพิ่งไปทานขนมครกมา
นี่ไง คุณบิ๊กก็ติดตามเหรอ
ใช่ครับ
ชอบใช่ไหมฮะติดตามตลอดไหมฮะ
ติดตามตลอดครับ แต่ว่าวันเนี้ยด้วยความที่เขาทานขนมไทยมาเยอะแล้ว เราก็เลยอยากจะมีอีกหนึ่ง challenge ลองเอาขนมมาให้เขา test ดูว่า เอ๊ะมันคืออะไร
ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าเวลาพี่จองคัลแลนไปเที่ยวต่างๆนะฮะทั่วไทยของเราบางทีก็ไปเจออาหารแปลกๆที่เราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอาหารเนี้ยมีชื่อว่าอะไรอยากจะลองชิมและอยากจะรู้ชื่อด้วยจะทำยังไงดีณวันนี้มีผู้ช่วยแล้วเรียบร้อย
ครับ